สวัสดีครับ พบกับเกมจินะครับ วันนี้เป็น EP แยกจากรถแม่บ้านใหญ่ตลาดพาเพลินนะครับ อันนี้จะเป็น Vlog ของ GameJi Motorsport นะครับ อันนี้จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับมอเตอร์สปอร์ตเกี่ยวกับรถยนต์ล้วนๆเลยนะครับ วันนี้เราพามาชมบรรยากาศ Asia Cross Country ครั้งที่ 29 ประจำปี 2024 นะครับ แล้วปีนี้นะครับ ทีมโรงงานจัดเต็มทุกคันนะครับสำหรับวันนี้จะเป็น leg ที่ 5 นะครับ แล้วก็จะรวมกับ leg ที่ 6 ด้วยนะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นอย่างไรนะครับ
บรรยากาศตอนเช้านะครับที่โรงแรมนะครับ นี่คือบรรยากาศลงเวลาก่อนเข้า stage นะครับ รถที่ผ่านไปนั้นคือรถพี่โอมนะครับ แล้วก็น้าต่อนะครับ อันนี้คือพี่จุ๊บนะครับ อดีตแชมป์7สมัยของ Asia Cross Country นะครับคันอีกคันนึงครับรีโวของน้าเล้งมังกรไฟครับ แล้วก็พี่เพื่อนอินไซด์นะครับ สุทธิพงษ์ไตรรัตน์อันนี้อีซูสุพรรณโดยครับโดยพี่พีทนะครับพีทสุพรรณอีก2คันนี้จะเป็นทีมเดียวกันนะครับอีซูซุสุพรรณแล้วก็รีโวนะครับ น่าจะเป็นของพีออสแวนการ์ดครับอรุณพงศ์นะครับเรนเจอร์แรปเตอร์นะครับ อันนี้คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับสำหรับ stage วันที่ 5 นั้นนะครับ ลงทะเบียนเสร็จนะครับ อันนี้คือรถ 107 ครับ รถญี่ปุ่นฮะ ของทีม mitsubishirallyart นะครับ อดีตมือระดับเอเชียแปซิฟิกแล้วก็ WRC นะครับ อันนี้สิงห์ทะเลทรายคนที่ 2 ครับ ศักดิ์ชัยหานตระกูลนะครับ comeback ในรายการนี้อีกด้วย แล้วก็ซูซูกิจินนี่ครับ คันนี้มาจากญี่ปุ่นเลย ลายสวยนะฮะแม็กก็เท่นะครับ คันนี้ครับ ขวัญใจชาวเกษตรกรนะครับ ขับโดยเสี่ยโอครับ โอลานนะครับ พี่โอลานนะครับ ตอนเดียวอีกคันครับ เป็นรถของคุณลุงของพี่โอลานครับ อันนี้จะเป็นแลนพาโดครับ ขับโดยคาวาตะแล้วก็พี่ปอนครับสองนักแข่ง drift ชื่อดังนะครับ มาลงการแข่งขันครั้งแรกครับสำหรับแลนด์ครูเซอร์พาโดนะครับ โอ้โหเท่ถ้าไม่มีครับ แล้วก็คันนี้ครับแลนด์ครูเซอร์แล้วก็คันนี้พี่อายุมิครับอายุมิเลสซิ่งนะฮะขับโดยน้าปืนนะฮะ Land Cruiser 200 จากอินโดนีเซียครับแต่นี่เป็นคนไทยครับขับโดยพี่โป่งนะครับ ชูพงษ์แล้วก็จินนี่คันแล้วก็ ไททันครับ อันนี้ เราจะไปตรงกลาง SS นะครับ บรรยากาศจะเป็นอย่างไร วิวสวยมากเลยครับ บรรยากาศนี่อากาศดีมากครับที่กาญจนบุรี วันนั้นนะครับ อากาศร้อนมากเลยนะครับ ขอบพระคุณพี่บอมกับ พี่ป๊อกนะครับโปรดิสคิวที่ให้ ติดรถไปดู สังเกตการณ์ในครั้งนี้นะครับด้วยรถ Toyota Prado 120 นะฮะ
มันมีเดี๋ยวไปแยกกันโบนรูนู้นได้อีกมันมีหลายรูเนี่ย
ตัดมาตรงนี้ครับนี่คือรถทีมอีซูซุสุพรรณนะครับ ไปแล้วครับ1คัน อันที่2ครับสุพรรณทั้งคู่ครับ เป็นไงครับ รถเหมือนมีปัญหาเครื่องกระตุก นิดหน่อยไม่เป็นไร
Asia Cross Country นะครับ อันนี้คือ stage วันที่ 5 แล้วครับ อันนี้เป็น stage ช่วงเช้า SS ช่วงเช้านะครับ แล้วก็ ตอนบ่ายไปทางพระนเรศวรนะครับ
ต่อไปครับ Ford Raptor ครับ รุ่นที่2แล้วต่อมามาดูรถคันแสนน่ารักของเรานะครับ Mitsubishi Delica Mini นะครับ เป็นรถ ทีม service นะครับของ Mitsubishi Motor Corporation นะครับหรือ AMC นะครับ จากญี่ปุ่นเลย คันนี้จะเป็นรถ 660cc เทอร์โบนะครับ 64 แรงม้านะครับ ตัวนี้น่าจะไม่มีขายในเมืองไทยนะ คันนี้ครับ Ford Raptor อีกคันครับเป็นนักแข่งทางเรียบนะครับมาลงแรลลี่ในครั้งนี้นะครับ
ช่วงที่ดูแข่งรถนะครับ เรามากินไอติมกันดีกว่าครับ นี่คือบรรยากาศของแรลลี่จะประมาณนี้ครับผม
รีโวอีกหนึ่งคันครับเป็นของพี่ออสแวนการ์ดนะครับมาลงการแข่งขันในครั้งนี้ด้วยช่วงรถไฟมาพอดีครับทำให้เสียเวลาไป30วินาทีนะครับ คันที่จอดนั้นครับเป็นมิตซูบิชิไทรทันนะครับทีมแรลลี่อาร์นะครับขับโดยนักแข่งญี่ปุ่นนะครับ อ้าวไม้กั้นไม่ขึ้นครับอีกอันฮะอ้าวทำไงครับเลี้ยวซ้ายครับ ไปดีครับโอ้โหชนไม้กั้นหนึ่งที แล้วเรียบร้อยครับ สีถลอกไม่เป็นไรครับผมตัดมาช่วง pit stop นะครับมาดูความเรียบร้อยของนักแข่งนะครับ ทีมงานก็มาดูความเรียบร้อยรถเป็นอย่างไร เช็ค ระบบนิดหน่อยนะฮะก่อนจะเข้า SS นะครับ
มาอีกหนึ่งคันครับ Toyota Land Cruiser 200 จากอินโดครับ ตัดภาพมาตรงนี้ครับ ที่ 1 มานะพรสิริเชิด อ้าว หายไปไหนครับ กระบะท้ายหายครับ คันต่อมาครับปีจุ๊บนะฮะ อดีตแชมป์7สมัยครับ จาก Toyota Gazoo
ไปแล้วฮะแล้วก็ลูกศิษย์ของพี่จุ๊บครับพี่โอมชยพลโยธาแล้วก็น้าต่อนะครับ มาแล้วตรงนี้เลี้ยวอย่างสวยครับ รีโว GR 1คันครับขับโดยนายเรงจรัสแก้งมนกุลชัยแล้วก็พี่เพื่อนสิริพงษ์ไตรรัตน์นะครับ มีส่ง mini heart ด้วยครับไม่เชื่อก็ดูภาพ replay ครับนี่มีส่ง mini heart ด้วยโอ้โห มาครับสุพรรณ1คัน พี่พีทสุพรรณนะครับมาแล้วครับตัวเต็งฮะจากทีมอีซูสุพรรณแล้วก็อีกสุพรรณ1คันครับ มาแล้วฮะตัดภาพมามุมนี้ฮะ สวยเลยทีเดียวครับ ตรงนี้กลาง SST เลขที่5อ้าว Ford Ranger ครับ pit stop ครับมาแล้ว Raptor ครับ เครื่อง 2,000 cc นะครับไม่ใช่เครื่อง V6 นะครับ แล้วก็อีก1คันครับ Toyota Revo ครับ TRD ขับโดย Vios Vanguard นะครับ อันนี้จากอินโดนีเซียนะครับ โอ้ อันนี้ตัว T2 นะครับ อันนี้ตัวเต็ง1คันครับ115 Fortuner ครับตัว Open อันนี้รถขวัญใจเกษตรกรครับไม่มีช่วงล่างหลังนะครับขับโดยพี่โอรานสารศิริรัตน์นะครับ อันนี้คือแชมป์บีแล้วครับ101ครับจาก โตโยต้าอินโดนีเซียนะครับ อันนี้เป็นอดีต MotoGP ด้วยนะ อันนี้เป็นนักแข่งญี่ปุ่นครับจากทีมมิตซูบิชินะครับ อันนี้ตำนานอดีต WRC เลยทีเดียว แล้วก็ กัสโก้ครับ1คัน มาแล้วตรงนี้ครับทีมกัสโก้นี่คือระดับแชมป์ All Japan ครับเราตัดภาพมาตรงนี้ครับนี่คือบรรยากาศ pit service ของ ทีมอิซูซุสุพรรณนะครับ กำลังเช็ครถว่าเป็นอย่างไรอะไรอย่างไรนะครับ วันนี้ก็ เละครับ กลับมาสวยเหมือนเดิมนี่คือซูซูกิจิมนี่ครับ กำลัง service นะเพราะว่าเมื่อ กลาง S4 ครับ ไปคว่ำฮะ ไปคว่ำมาครับอันนี้คือทีมช่างจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นรถ custom นะครับคันนี้ เป็นตัวกระบะ อันนี้ทีมเฟรชนะครับ Land Cruiser Prado 150 นะครับ บรรยากาศ ดีมากเลยพี่ตรงนี้อันนี้ซูซูกิวิทาร่าครับของ พี่บัณฑิต รถสวยมากเลยครับซูซูกิวิทาร่าแต่ว่าเป็นซูซูกิ คันเดียวในรุ่นนะครับที่เป็นวิทาร่า ตัดมาตรงนี้ครับทาโคม่าครับ จากทีม เวียดนามครับอันนี้ตัดภาพมาเป็นรถทีมมิตซูบิชินะครับ ทีมมิตซูบิชิปีนี้ยิ่งใหญ่เลยครับส่งรถมาหลายคันนี่คือ Toyota GR นะครับของกาซู Racing Thailand นะครับ กำลังเตรียมความพร้อมชุดใหญ่ไฟกระพริบนะฮะ แล้วก็105ก็ ไอกระบะท้ายหายนะครับ อันนี้คือทีมโตโยต้าอินโดนะครับ Fortuner ครับ บ้านเราเป็นรีโวครับ แต่อินโดเป็น Fortuner ครับ เป็นรถที่ขายดีในอินโดเลยทีเดียว แล้วก็ ทีมฟาสนะครับ ทีมฟาสก็มา แล้วก็ทีมเวียดนามครับ เป็นรถรีโวนะครับ จากสำนักจุบมอเตอร์สปอร์ตนะฮะ จุบซ่ามอเตอร์สปอร์ต อันนี้ Ford Ranger Raptor นะครับ เราตัดมาทีมมิตซูบิชินะครับ Ralliart มาแล้วนะครับ กำลังเตรียมความพร้อมนะครับ ชุดใหญ่ครับ แล้วก็รวมกับรถคัสโก้นะครับคัสโก้นี่ก็คือทีม สำนักช่วงล่างของญี่ปุ่นนะครับ ชื่อเสียงของคัสโก้นี่ก็คือดังมาจาก ทำช่วงล่างทำรายการโค้งแล้วก็ทีมแรลลี่ อันนี้คือทีมอายุมิเลสซิ่งครับ เป็นทีมของ พี่อายุมินะครับ แข่ง circuit แข่งแรลลี่ด้วยแล้วก็ตัดภาพมาอีกครั้งนึงครับ นี่คือบรรยากาศของทีม mitsubishirallyart นะครับ แล้วนี่คือกลุ่มมอเตอร์ไซค์ครับ Enduro ครับ มี CT 125 ด้วยครับ รุ่นเดียวกันกับของผมเลย อันนี้คือคุณลุงเจ้าของรถ CT นะครับ ก็นั่งคุยกันโอ้โหเขายังชอบรถมอเตอร์ไซค์ของผมเลยนะครับ นี่คือบรรยากาศคร่าวๆนะครับ ของ Asia Cross Country แล้วก็ตัดมามุมเดิมนะ มุมนี้อีกครั้ง ของทีมโตโยต้ากาซูทีมไทยแลนด์นะครับ รีโวครับ เจอพี่ๆ เพื่อนๆนะๆครับ ทักทายครับ อันนี้จะเป็นรถของที่2ครับขับโดยน้าเล้งฮะเล้งมังกรไฟแล้วก็พี่เพื่อนอินไซด์ครับ อันนี้ก็มากลุ่มเรลลี่อาร์ตอีกรอบนึงครับ กัสโก้มา อันนี้ก็กำลังเตรียมประชุมกันอยู่ครับ ตัดมาตอน stage สุดท้ายเลยครับ นี่คือรถทีม mitsubishirallyart นะครับ แล้วก็เป็นรถคัสโก้ครับ อันนี้คือทีมรถญี่ปุ่นนะครับ ของ isuzudmax นะครับ รถไทยแต่ว่า คนขับเป็นญี่ปุ่นครับ แล้วก็อิซูซุสุพรรณนะครับ พี่ชายของพี่หนุ่ยเป๋อสุพรรณนะครับ แล้วก็นั่งโดย น้าเหมาฮะ แล้วก็สุกิคาริเบียนครับ 103 มาแล้วครับ หลังจากซ่อมฮะ รถมีปัญหาใน stage เมื่อ leg ที่ 5 ครับ มาแล้ว พาแล้วก็พาโดไม่ใช่ครับ แลนด์ครูเซอร์ 300 ครับ ของอย่างอินโดนีเซีย แล้วก็ 120 ครับเป็นนักแข่งอินเดียนะครับ เป็น Revo TRD ฮะ107 นี่ 137 นี่เป็นคนขับนี่เป็นมือ test ของ AMC Mitsubishi Motor Corporation นะครับ ทำรถ test รถมาหลายแบบ แล้วก็เราก็มาตัดภาพนะครับ อันนี้ต้องขอบคุณพี่บอมแล้วก็พี่ป๊อกนะครับ ที่ ให้เราอาศัย รถ มาถ่ายทำในครั้งนี้ขอบคุณนะครับ กำลังจะไปกลาง SS นะฮะกลาง SS สุดท้าย บรรยากาศแถว นอกเมืองกาญจนบุรีครับ วิวสวยเชียวเลยทีเดียวนะครับ ในครั้งนี้ แล้วมากลาง SS ฮะ ดูสภาพเส้นทางครับ โอ้โห ผมนึกว่าแข่งแรลลี่ฮะ อันนี้คือรถ ขับ4นะฮะ Land Cruiser Prado 120 นะครับ อันนี้มาทางกลาง SS นะฮะ โอ้โห ทางโหดมากฮะ โอ้โห วิวสวย ตรงนี้วิวสวยครับ ผมนึกว่าซาฟารีแรลลี่ถ้ามองแบบผิวเผินเนาะ ซาฟารีแรลลี่เลยทีเดียวครับ Good morning วัน เลข 6 ของ Asia Cross Country อันนี้เลขสุดท้ายแล้วครับ อันนี้คือ stage สุดท้ายแล้ว วันนี้เราก็อยู่ที่ กลางป่านะครับ มากับพี่ๆเขานะครับ วันนี้ก็นั่ง Land Cruiser Prado 120 มานะครับ ของแรของแร แล้วก็ นี่ครับบรรยากาศจะเป็น นี่ฮะบรรยากาศ โอ้โห สปรินต์มาเลยฮะ ตัดบรรยากาศมาครับ ตอนนี้นี่คือรถ Mitsubishi Outlander HEV นะครับ รถ Plug-in Hybrid ที่ขายดีที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็ตัดภาพมาครับ คันแรกครับ อีซูซุสุพรรณครับ ขับโดยพี่พีชสุพรรณนะครับ คันที่สองมาแล้วสุพรรณเหมือนกันครับ กำลังไปตรงจุด finish ครับคันที่สองแล้ว คันที่สามครับแชมป์ปีนี้ครับ พี่หนึ่งมานะพรสิริเชิดกับพี่ตอนฮะ รถขวัญใจเกษตรกรครับพี่โอลาสารสิริรัตน์ครับ ดีแม็กหัวเดี่ยว ฟอร์จูเนอร์ครับ แชมป์ปีที่แล้วครับ เป็นอดีตนักแข่ง MotoGP ตัดภาพครับนี่คือรถเอนนูโรครับ มาแล้วครับน่าจะเป็นคันที่3คันที่4ครับ ที่ ตามมาติดๆเลยครับ
รายการนี้แข่งทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็รถ SUV นะครับ รถอะไรลงได้หมดครับ ที่เป็นมอเตอร์ไซค์และรถยนต์ ขับเคลื่อนสี่ล้ออีสุพรรณมาอีกคันครับ บินมาเลย อ้าวคันนี้ครับแรปเตอร์โดน ตอไม้อะไรครับไม่เห็นฮะ แล้วก็พี่ออสแวนการ์ดครับมาเลยครับรีโว TRD อันนี้ครับ พี่โอมชยพลมาแล้ว ไททันนะครับ มาแล้วอีกหนึ่งคันครับสุพรรณเหมือนกัน รถใครเอ่ย132ครับ แล้วก็เอนูโรอีกหนึ่งคันครับกำลังตามไป ตรงจุด finish ครับอันนี้เข้าตัดมาตรงจุด finish แล้วครับอันนี้หลังเสร็จ SS แล้วก็ ล้างรถทำความสะอาดนี่คือรถเดดิก้า D5 นะครับตัวปัจจุบันนี้ครับเป็นรถที่นั่งแล้วดีมากเลยครับสบาย นี่บรรยากาศคร่าวๆนะครับตรง หลังจบ SS นะครับก่อนจะเข้าไปสกายวอล์กนะครับ ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ ทีมกัสโก้ครับ TT Motorsport กัสโก้ครับนี่คือรถไฟฟ้าจาก ไต้หวันแรลลี่ครับ ลักเจนนะครับรถไฟฟ้า แต่ผมไม่รู้รายละเอียดมากครับ นี่คือทีมอินโดครับ เนเป็นคนไทยนะครับเป็นคนไทย คนหนึ่งครับพี่โป่งชูพงศ์ครับ ซูเปอร์สตาร์เลยครับเป็นขวัญใจอีกคนในอินโดนะครับแล้วก็ฟอร์จูเนอร์ครับ ตอนนี้เพิ่งกลับมาออกจาก SS นะครับแล้วก็ ครับกำลังจะไปสกายวอล์กเพื่อไปดู ไปแสดงความยินดีกับนักแข่งทุกท่านที่จบการแข่งขัน Asia Cross Country นะครับ ตอนนี้เราอยู่ตรง finish ของ Asia Cross Country นะครับ บรรยากาศผู้คนเยอะบ้างเลยครับนี่คือผมจะให้ดูรถนะครับเจ้า มิตซูบิชิเดนิก้ามินิครับ ตัวนี้จะเป็นตัว 660 cc มีเทอร์โบนะครับ แต่มาตรฐานแต่การดีไซน์ญี่ปุ่นนะฮะ แม็ก W ขอบ 15 นะครับ อันเนี้ย ผมเคย อันนี้ตรงๆนะฮะ รถมอเตอร์ไซค์ผมวิ่งเข้าๆกับรถคันนี้เลย CT 125 ครับ แรงใช้ได้เลย อันนี้จะเป็นรถของ ยูทูบเบอร์ญี่ปุ่นนะครับ คันนี้ สวยจริงๆนะครับ
เราก็ตัดมาตรงนี้นะครับ เราก็มาขอลายเซ็นนักแข่งนะครับ ตามธรรมเนียมของ GameJi Motorsport นะครับ นี่คือนักแข่งจากอินโดนีเซียนะครับ อันนี้รถที่จอดกลาง สกายวอล์กนะครับ สวยๆทั้งนั้นแล้วก็รถไฟฟ้าก็จบด้วยครับ อันนี้คือทีมไต้หวัน ทั้งหมดเลยครับ อันนี้ fan meet ของ mitsubishirallyart ครับ แล้วก็ขอบคุณสำหรับการรับชมของ GameJi Motorsport Vlog นะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปไหนอย่างไร เดี๋ยวรอตามไปดูนะครับว่าจะมีอะไรน่าสนใจทำคอนเทนต์อะไรได้บ้างฮะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe GameJi Motorsport ไว้โอกาสนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆครับ อันนี้ขอทิ้งท้ายครับ เจอพี่ๆเพื่อนๆครับ ในวงการแรลลี่ครับ อันนี้พี่เทิร์กนี่พี่ป้อม แล้วก็น้องต้านะครับ พี่โป่งชูชัยครับในชื่อดัง อันนี้นักแข่งญี่ปุ่นอันนี้ตำนาน MotoGP นะครับนันเลงพี่จุ๊บนะครับ ป๋าพนัสครับ เจ้าของฉายาหมูปิ่นพี่พีทสุพันธ์นะครับ แข่งทุกอย่างครับ พี่ปอนครับยินดีด้วยครับ อันนี้นักแข่งในมือใหม่ครับนี่นักแข่งญี่ปุ่นจากอิมิซูนี่นะบัณฑิตนะครับบัณฑิตานะครับ นักแข่งไต้หวันครับ อันนี้พี่โอลานนะครับ สารสิริรัตน์ น้ากลางศักดิ์ชัยหานตระกูลสิงห์ทะเลทราย2ครับและปูพัชยาครับมีตำนานเลยนะฮะ แล้วก็พี่เปียวพี่สิทธิ์ตรงบุญเติมฮะ นะต่อนะครับ น้องนัดดาแล้วก็โรสลินนะฮะสองนักแข่งสาว แล้วก็นักแข่งจากอินโดครับอันนี้นักแข่งญี่ปุ่น แล้วเราเจอดาราครับชื่อดังเลยครับ ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ